นี่อะไรเนี่ย กรวดเอามาทำไม ไร้สาระ แม่บอกว่าไร้สาระไง หัวค้าอยู่ได้นะครับ ทางนู้นครับ ดีให้อยากให้ Ark Survivor มีโหมดนี้มั่งนะครับ ไอ้ minimap มั่งครับ โอ้ ขี่นกต่อบล็อกเลยไหม work หรือเปล่า ไม่น่าจะ work ครับ <laughs> ไม่น่าจะ work ครับ โอเค กด shift เลยครับ มีเท่าไหร่ก็มาทำสะพานให้หมดเลยนะครับ ก็อย่างว่าสะพานต้องใหญ่ๆเข้าไว้ เดี๋ยวตกครับผม สตาร์เลย์ครับ ตัวอะไรบินผ่าน ต้องสังเกตครับ เผื่อ Ho-Oh มันเกิดนะครับ Ho-Oh ทำหน้าเนียนๆเดินบินผ่านอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่ครับผม นกวาเกิลนี่มันยังไงเนี่ยทำให้ผมแบบเออ แบบสับสนนะครับผม สับสนวุ่นวาย เออ สับสนวุ่นวาย ด้วยถ้อยคำร้ายๆ เอกอาก็ว่ารัก เออาก็คิดถึง แต่เธอไม่เคยซึ้ง ไม่เคยเข้าใจ ในคืนที่ไม่รู้ ในคืนที่ไม่เห็น ไม่ห่วงว่าใครจะเป็นจะตาย อ่า ในคืนที่ เอ่อ อะไรไม่รู้นะครับผม เพลงยาพิษบอดี้สแลมครับ ไปหาฟังครับ ปึ๊บ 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 อ่า สุดยอด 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 พื้นที่มันต้องใหญ่ครับ เดี๋ยวเดินพลาด นั่นแหละครับท่านผู้ชม นั่นแหละครับ วางลงไป อ่า ลงทางนี้ใช่ไหม สามบล็อกครับ What มาวางกันต่อครับ เรามีบล็อกเยอะ บล็อกเยอะ หลายบล็อก แม้กระทั่งบล็อกธรรมดาและบล็อกห้องๆครับผม ป้าบ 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 อ่า ปลอดภัย ปลอดภัยหายห่วงครับ <laughs> เดี๋ยวทำรั้วมากั้นแม่งเดี๋ยวเผื่อตกนะเออ อ่า ชิลนะครับ เดินชิลนะครับ คราวนี้ ทางนู้นต่อเลยครับ สองเกาะนี้นะ โอเค ต่อเลยครับ ต่อเข้าไป ไหนไหนเกาะอยู่ไหน ดูตรงนี้อันหนึ่งนะผม ตรงนั้นอันหนึ่ง อันแยกทางนู้นก่อน ไม่รู้ว่าต่อไปเพื่ออะไรนะครับผม ต่อไปเถอะ ไม่รู้ว่าต่อเพื่ออะไรครับ เกาะ ต่อต่อไปเถอะ เพราะว่าแบบ นะ ไม่มีอะไรทำ ระหว่างรอ โอ้ มืดแล้วครับ มืดแล้ว กดชิปไว้ กดชิปไว้ มันเป็นเขตที่อันตรายอยู่นะ เขตก่อสร้าง เขตก่อสร้าง นอนครับ นอนเลย จะได้เช้า เอานี้ไปเก็บไว้ครับ นี่ครับ นี่บล็อก บล็อกที่เราเหลือนะครับ ไป ต่อกันต่อครับ ต่อกันต่อ ต่อแล้วต่อ แล้วก็ต่ออีกนะครับ ตืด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  ไม่มีอะไรทำอะครับ นั่งต่อบล็อกครับพี่น้อง ตืดตืด ตืดตืดตืด แหม มึงวางผ้าสามอันติดเลยนะ โอเคครับ กดชิปเสมอ อย่าพลาดในในการกดปุ่มชิปนะครับ ไม่งั้นร่วง นี่นี่นี่ ตัวนี้สองบล็อกน่าจะพอหรือเปล่า พอไม่พอไม่รู้นะ มันเป็นเขตที่เราไว้เดินจงกรมนะ เงาโฮหรือเปล่าวะ เงานกวาเกิลนี่มาบ่อยมากเลยนะครับ มันอาจจะเกิดไปแล้วก็ได้ครับ เออ ถ้าแบบนกวาเกิลจะมาหลอกเราแบบเยอะมากเลยนะครับ กูโฮโอนะอย่างเงี้ย เออ หันไปมองนกวาเกิล ผมจะต่อลงข้างล่างไงวะ มีวิธีเดียวครับ คือต่อลง ต่อเข้าไปแล้วก็กระโดดลงนะครับ จะ work เหรอ จำใจแล้วครับผม อ่า จำใจลุกจำจอง นกวาเกิลหรือเปล่า หรือว่า Ho-Oh วะ เมื่อกี้เห็นเงาแวบๆอะ แต่ไม่เห็นตัวครับ นู่น แต่ไม่ แต่มันไม่มีตัวครับ โอเค เอาว่าเป็นลาน เป็นลาน เป็นลานไว้ ไว้ยืนแล้วกันนะครับ ยืนไปยืนมาแถวเนี้ย โอ้ เราไปรอ รอ Ho-Oh นะ ให้ Ho-Oh เกิด เออ โอเค เฮ้ย ก็ทำไม่ดีอะเนี่ย ทำไม่ดีอะเนี่ย ไปต่อครับผม ต่อฝั่งนี้ครับ มาต่อฝั่งนี้ต่อ นี่ผมจะโดดลงไปจริงๆเหรอ นี่ผมคิดว่าผมกล้าขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่โดดเฟ้ย แค่ต่อเฉยๆ ต่อจนถึง อาเม เมซ่าไบเคิลเนี่ยหมดนะครับ ไม่โดดแล้วเฟ้ย ไร้สาระนะครับ ยังไบเคิลอยู่นะครับ ไบเคิลอยู่ ไบเคิลอยู่ ไบเคิล อ่า เลยมาแล้วนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ นี้ ขุดออกหนึ่งบล็อกครับ เงาตัวอะไรวะ เงานกวาเกิลอยู่ดีครับ ยังไงยังไงก็เป็นเงาของนกวาเกิลครับ แม่งแบบเงาน่าสงสัยมากเลยอ่ะ เออ เงามันน่าสงสัยไปไหนอ่ะ คุณเห็นอย่างที่ผมเห็นไหมครับ มันเป็นอะไรไม่รู้เขียวๆตรงนู้นอ่ะ อ๋อ โอเคครับผม เค ต้นเคครับ โอเค แน่ แม่งเงาน่าสงสัยสัสๆเลยอะ เป็นเงาไอ้นกวาเกิลนะครับ ไม่เก่งเงารูปร่างมันเหมือนน่ะ เออ รูปร่างเหมือน Ho-Oh อ่ะ เออ เงานะเงา โอเคครับ มา เฮ้ย ทำไมเมื่อกี้มีอะไรไม่รู้ขึ้นมาด้วยครับ ยังเมซ่าอยู่นะครับ เมซ่าไบเคิลอยู่ ยังไบเคิลอยู่ ไบเคิลอยู่ ยังอยู่ครับ โอเค ยัง ยังเป็นเขตที่ Ho-Oh เกิดอยู่นะครับ ทำไม Ho-Oh มันเกิดที่แบบ เออ สิ่งมีชีวิตดำรงอยู่ยากแบบนี้ด้วยวะ โอ้โห อ่ะยังมีบล็อก บล็อกเหลืออยู่นี่ งั้นเดี๋ยวผม อ้าว ตัวอะไรครับ ดิกด้าครับผม เอิร์ธเควกครับ โอ้ย โอ้โห เกือบตก แม่งดิกด้า เกือบเล่นงานแล้วไงครับ ดิกด้านักสังหารนะครับผม อ่า ผมจะเอาตัวอะไรมาถ่ายรูปต่อดี ก็เอามิวทูแล้วกัน มิวทู ยังไฟลุกอีกเหรอแก เดี๋ยวรอหายไฟลุกแล้วกัน เออ จะได้ถ่ายรูปดีๆครับ อ่า ชอชอ มิวทูเมซ่า โอเค เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราจะต่อไปทางนู้นนะ ไม่ใช่ครับ เบเคิลอยู่ อยู่ อยู่ฝั่งนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะต่อไป ไปฝั่งนี้ มันเป็นส่วนที่ชื่อว่าไบเคิลอยู่ครับ มันจะหมายว่าไบเคิลจริงๆอ่ะ มัน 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 มันอะไรไม่รู้ครับ ไม่ใช่ครับ เลย เลย เลยแล้ว เลยแล้ว ตรงนี้ครับ เพราะงั้นบล็อกคนนั้นขุดออกเลยครับ แล้วก็มาฝั่งนี้ครับ ไม่ใช่ฮะ ถึงแค่ตรงนี้ ปึ๊บ อ่า ไม่มีบล็อกเหลือแล้วครับ ทำยังไงล่ะ ไปหาบล็อกเพิ่มสิครับ งั้นเดี๋ยวผมทำบันไดแล้วกันนะครับ กระได กระไดครับ กระไดครับ วิธีครับกระไดนั่นก็คือเราต้องวางแบบนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็เนี่ยฮะ เราก็จะได้บันไดลิงมาครับ ทำไมต้องเป็นลิงด้วยวะ นี่ นี่ ไม่ใช่ วางนี่ แล้วก็วางนี่ วางนี่ได้อีกอันเดียว โอเค เราขอขุดลงตรงนี้แล้วกันครับ มันจะเสี่ยงไหม วางครับ โอเค ใช้ได้ ทำไมมีแสงลอดออกมา แสงมาจากไหน ข้างนอกมืดหรือยัง ยังไม่มืดครับ นี่เป็นการหาบล็อกนะครับ อ่า ขุด ขุดยาวแล้วกัน เดี๋ยวค่อยต่อขึ้นละ ผมว่าจะไม่มีการตายเกิดขึ้นนะ หวังว่าจะไม่มีลาวาอยู่ข้างใต้ อัน อัน อันนี้ อันนี้กลัวมากเลยนะครับผม โอ้โห พูดปุ๊บมึงมาปั๊บเลยนะ โอ้โห แต่เสียงหลอนมาเลยครับ ตาลายว่ะ ไม่รู้วางถูกหรือเปล่าครับ โอเค น่า น่า น่าจะถูกแล้วครับ วางไปครับ ข้างบนมืดแล้วเหรอ โอเคครับ มืดแล้วก็นอนครับ มีตัวไม่รู้ อะไรไม่รู้เกิดอยู่ด้วยครับ ข้างบน แน่ แล้วพอมาฝั่งนี้แล้วก็เปลี่ยนจุดนะครับ คล้ายๆ คล้ายๆเป็นจุดพักนะครับ แล้วแสงมันก็ทะลุเข้ามาได้ด้วย สุดยอดมากครับ ในส่วนตรงนี้ผมก็จะพยายาม save save ไว้นะ นั่นไงครับ เกือบตายแล้วไง <laughs> เกือบตายไง เกือบเป็นผีไม่มีญาติแล้วไง แล้วแสงอะไรโผล่มาครับ โอ้โหครับ เรียบร้อยครับ ไม่มีทางไปต่อครับ อ่า เรายังต่อไปข้างล่างได้อีกไหม ยังไม่น่าจะได้ครับ มันแสงอะไรวะฮะ อือ ด้วยความเสี่ยงครับ ทำไม ทำไมผมวางไม่ได้ครับ ผมเห็นอะไรแดงๆอยู่ข้างบนด้วยครับ อ๋อ H จุดที่เรามาร์กไว้ครับ เสี่ยงกระโดดอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันคือทางขึ้นของเรา ทางขึ้นของเราก็เหมือนท้องฟ้าของเรา ได้แต่เลี้ยวมองไปสุดฟ้าไกล อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ไม่รู้ว่าแสงมาจากไหนนะครับ แต่ถ้าต่อได้ก็โอเคนะครับ นี่แหละ ลงดันตอนเช้ามันก็แบบนี้แหละ ดีครับ มา บันไดอยู่ฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้ครับ เจ้าโอ้โห เลือดลด เลือดลด ไม่เป็นไรครับผมสบายครับ ชิล อ่า เยี่ยมเลยครับ บันไดลิงแบบโคตรสูงนะครับ